godmiao ยังไงให้ที่อยู่ด้านบนมา eaddy กระโดดเจอขึ้นมา
อู้แล้วไม่ตาย
เจ็บหนักมาแบบนี้โรนอนเป็นน็อกใส่ eaddy ขึ้นมาแล้ว conaxy มาปิดเกมให้ buriram united Esports ได้แชมป์พร้อมกับ 14 kill ที่มีอยู่ตอนนี้ไปนั่นเองครับ
โอ้
อ่า
เนเฟอร์ฮอนะเนเฟอร์ฮอแล้วโซโลซี่บอกเฮ้ยมีคนเข้ามาแล้วไฮสกิค้ำอยู่คอสอยู่ แล้วมา
อ้าว
hip fire ไปหนึ่ง hip fire ไปหนึ่งเนเฟอร์ฮอน็อกไปประตูเปิดมา
เฮ้ย เฮ้ย
hip fire ไป2 double knock ไปเฮ้ยแล้ว hip fire เฮ้ยกระโดดมาเฮ้ยอ้าวเฮ้ยแล้วเขายิงอะไรเอาแล้วผิดห้องตัวนี้
เฮ้ย เอา
แล้วยิงฟรีนูลินตั้งเป้ายิงฟรีมาปู่ชิวเคาะมาแล้วปู่ชิว
โอ้โห
headshot น็อกเบสไปได้แล้วยังเคาะต่อกระโดดกลางแขนกลางขากระโดดข้ามรั้วรอดไม่รอดหลังต้นไม้รอดไม่รอดรอดไป้
เฮ้ยเฮ้ย โอ รอดไปได้ครับได้บลูครับตรงนี้
นะฮะฟิลิปปินส์สำคัญแล้วโนด้าโดนน็อกจากแมดด็อกมาก่อนแล้วก็แม็กไปเทนน็อกแมดด็อกไปได้ครับเลวิลริทแพทริกครับไปน็อกเก็บโนด้าจากเกมไปแล้วโอ้
ครับผม
godmiao ไปน็อกอีวิลแพทริกครับ
อ้าวยูแพทริกครับตรงนี้แล้วดูครับ ทางด้านหน้านี้นานครับนานขึ้นมาแล้วบทสโมกมาแบบ conaxy ยิงพลาดไปช็อตแรกแล้วมีทางด้านซ้ายขึ้นมาเอาเฮ้ยแล้ว2ทางเอายังไงก่อน conaxy ได้มา1 kill แล้วเป็น godmiao conaxy ได้มา2 kill 3 kill ตรงนี้แอนเจลเลนจบไปแล้ว
แล้วมันมีฟอร์มเดอะฟิวเจอร์มาเคมต่อตรงนี้ครับแล้วเจนฟอร์ไปเก็บเอสออกจากเกมไปแล้วโฟกัสจากนี้ไปน็อกซิมอยครับจังหวะนี้โดนน็อกไปแล้วโฟกัสซ้ำออกจากเกมไปทันทีดิวิชั่นเอ็กได้แต้มไปวันโนติก้าจากนี้ไปน็อกเจนฟอร์ได้เลดี้ไปเก็บวันโนติก้าออกจากเกมไปแล้วล่างรุ่นมาคู3ตีน้อยยิงฟรี eaddy ว่าไง eaddy ว่าไงด้านล่างมีคนที่อ่านชื่อยากที่สุดในทัวร์นาเมนต์และเรียบร้อยกิสมี่แดนเจอร์ออกจากเกมเช่นเดียวกิวิลลี่แหละที่เราอ่านกันอะ
โอ้โห ยิปซี่แดนเจอร์นะ
โอ้โห
กิฟซี่แดนเจอร์ประมาณนี้แล้วดูฮะนูรินครับไปเก็บ godmiao แล้ว godmiao เป็น kill ของชิบิลิไปแล้วแฟลตครับไปน็อก conaxy ได้แล้ว conaxy เป็น kill ของแฟลตไปเหมือนกัน
ถูกต้องเลยดีไปน็อกนูรินได้แล้วแรกมาตรงนี้โดนสวนขึ้นมาจากแฟลตเก็บไม่ได้ออกจากเกมไปครับเรียบร้อยครับบุรีรัมย์จบอันดับ 7 ไปแล้วเจอเดเทดเกมมิ่งครับลองเครอลองเครอไอคิว500ไปน็อกตีน้อยได้ครับแล้วคามาไปน็อกเนลได้อีกด้านหนึ่งแล้วตีน้อยโดนไฟมาคามาเก็บเนลจากเกมไปคิว500ไปเก็บตีน้อยไปแล้วคิวซีวาตรงนี้ไปน็อกไอคิว500เหมือนกันแมสโซนัทไม่มีเวลา
เอาแล้ว
reload ลองเคมาน็อกแมสโซนัท trade ไปลองเค double knock sixsackz ไปแล้วลุดมาตรงนี้ลองเค
เอา
double kill ลองเคเก็บหมดเลย
เฮ้ย
triple kill แล้วคิวซีวาได้แต้มจากคิว500ชาร์เปอร์จบดับ6นะซีบอยโดนยิงมาเจ็ดฟอนเดินมากดหัวมาไฮสกีไปเก็บชิปลี่ออกจากเกมไปแล้วลุ่นมาจุดนี้เจ็ดฟอน
เฮ้ย
headshot น็อกทริปเปิลเอ็ก116ไปเรียบร้อย
เรียบร้อยท่านผู้ชม แล้วดูได้หมดเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเกมทีมแรกที่ออกจากเกมไปครับ
ที่บอกพี่อาร์ตรถมันก็ไม่มีครับแล้วตัดกลับมาแมดด็อกแมดด็อกยิงฟรีใส่ใครยิงฟรีใส่ใครชาร์เปอร์โดนระดมยิงอยู่จากที่สูงแล้วให้สกียิงฟรีมาเก็บคิวซีวาย
โอ้ย
headshot ออกไปแล้วแมดด็อกไปน็อกได้แล้วไซมอนทีไปเก็บแม็กซ์นะไปแล้วแมดด็อกได้แต่เดี๋ยว sixsackz ไปตายหมดชาร์เปอร์เข้าไม่ได้จบ11คนอยู่ด้านหลังแล้วไซมอนทีไฮด้าเกมมิ่งจะมาแจมเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเคมทุกอย่างไปโอ้ยยังไม่โดน
อุ้ยแล้ว ไม่โดนแล้วชุบขึ้นมาทันชุบมาทันไซมอนทีว่าไงไฮสกีระเบิดน็อกแมดด็อกไปแล้วยิงมาจังหวะนี้ไซมอนทีระเบิดเก็บแมดด็อกจากเกมไปแล้วลูดมาจังหวะนี้ไซมอนทีน็อกอาจินบอดไปอีกครับท่านผู้ชม
เหลือคนเดียวแล้วครับตอนนี้แอนเจลอะไรแอนส์ครับ
อ้าวแต่อีวิลแพทริก double knock ครับทัวร์โรโบครับกับมิกกี้โดนน็อกไปเหมือนกันหลังรถอีสปอร์ตหลังรถอีสปอร์ตอีวิลแพทริกนอนก่อนแล้วนอนเนี่ยตรงนี้เอ้ยนอนไม่ได้ขอแต้ม
เฮ้ย เฮ้ย
kill ก่อนเว้ยเฮ้ยไม่เอาแฟดไป
ท่านผู้ชม
แปรริวเลสดอทพร้อมแล้วนะแต่เกาะแตกไปหมดแล้วไซมอนทีได้แต้มอาจินบอร์ดไปแล้วลูดมาจังหวะนี้ headshot ตัวที่น็อกไปมิกกี้ครับเพื่อน
ยิงเพื่อนไป
มิกกี้บอกไอ้บ้ามันอยู่หลังรถ
โอ้ เฮ้ยแล้วแบบนี้งามไส้ให้วิแพทริกอยู่ในมุมที่สวยกว่าครับแล้วขึ้นมายิงซะเลยยิงเพื่อนไปด้วยครับ
อ่ะแฟด เรียบร้อยฮะได้
แล้วดูท่านผู้ชมเขาว่ารักครับรอจังหวะอยู่ยังไม่ได้ซ้ำแล้วดูบุรีรัมย์ออกมาแล้วเป็นเลวิสครับไปน้องใส่ซูลบีแล้ววารักมาระเบิดเก็บคิวโดนราไปได้ครับ
แล้วสมองตรงนี้ผมบอกเลยเกิน10 ลูกเนี่ย frame rate ตกนะใครการจอไม่แรงเนี่ยผมบอกเลยเล่นไม่ได้แล้วครับแล้วบุรีรัมย์เรียบร้อยมาแล้วระเบิด
<laughs> โอ้
double knock eaddy conaxy ไปโดน godmiao เจ็บหนัก first aid อยู่ first aid อยู่แล้วใกล้ๆใกล้ๆเหมือนทีมเดียวกันคานพังงาพังงาอยู่วิทิมไลท์แล้วจุนรอจังหวะเป็นมือที่3มาซูบีไหลตายไปแล้วซีมอย
โอ้โหดูครับมันเต็มไปด้วย smoke ครับตอนนี้ฮะซูรบีครับไปแล้วครับตอนนี้แล้ว godmiao พยายามจะชุบเพื่อนแต่มันไม่ไหวแล้วครับวงฟ้ามาชิดแล้วครับ
โอ้โหบอกเฮ้ยพอก่อนเฮ้ยการจอน้อยการจอน้อยแล้ววันลักไป double kill conaxy eaddy ไปแล้วจุน headshot มาได้แล้วจุนจังหวะนี้น็อกซีมอยไปอีกแล้วจุนมาจังหวะนี้แล้วจุนขาวมาก่อนขาวยิงตายเก็บซีมอยจากเกมไปแล้ววิทีมไหลขาวมาจังหวะนี้โดนทางนิกกี้เก็บจากเกมเจนฟอร์สวิทีมไหลจบอันดับ 3 LGDY กับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
Magic Esport แล้วอยู่ใน smoke เนียนกันอยู่คอมใครแรงแชมป์ไว้ผมบอกก่อนเลย
โอ้ดู LGDY กำลังจะเป็น double แชมป์ครับพี่อูครับ
LGDY double แชมป์แล้วครับท่านผู้ชมเรียบร้อยครับวาลักนอกวง
เอาแล้วครับแล้วเหลือสุดท้ายแอมยูมา
เฮ้ยแล้วขาเข้ามานิกกี้บอกตะเบะตะเบะแล้วตะเบะมาเรียบร้อยไม่เหลือแล้วครับเขาเดินเข้ามาล่างใน smoke L
มาเอโมบ้าเห็นหลังเอโมบ้าเห็นหลังแต่ว่าโดด้าเห็นแบบเต็มๆกันแล้วดู 2-3 นัดท้วนครับโดด้ายิงใส่มูม่าแบบว่าไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะเมื่อกี้ครับเรียกว่าไปเกิดเลยครับโซบิยาไปยิงตีน้อยมาชับมาตรงนี้เสียผู้เล่นไปหนึ่งแล้วโซบิยาตรงนี้คอต่อมาแล้วเอ็ดดี้ครับมาช่วยแยกไปโซบิยาก็ดูฮะโอ้โหอารมณ์ขาดตรงนี้โคลซี่บอกอารมณ์ขาดแต่ผมเนี่ยไม่ไหวตรงนี้ขอเดินมายัดซะเลยไอคิว500แล้วเหมือนจะซ้ำชุด2แต่ยังไม่ได้แล้วไงแล้วไหลตายไปเรียบร้อยได้คิวแรกมาจากดิวิชั่นเอ็กแล้วเหลือ3คนตรงนี้ของบุรีรัมย์แล้วระเบิดโรนอนมาเอาคิวสุดท้ายไปแย่งบุรีรัมย์เฉยเลยฮะ
โอ้ย โอ้ godmiao ยังไงให้ที่อยู่ด้านบนมา eaddy กระโดดเจอขึ้นมา
โอ้แล้วไม่ตาย
เจ็บหนักมาแบบนี้โรนอนเป็นน็อกใส่ eaddy ขึ้นมาแล้ว conaxy มาปิดเกมให้ buriram united อีสปอร์ตได้แชมป์พร้อมกับ 14 kill ที่มีอยู่ตอนนี้ไปนั่นเองครับเดี๋ยวนะฮะเดินเข้าไปซัดคนเดียวแล้วคิวสิวะขึ้นมาจังหวะนี้ไม่น็อกครับแล้วขึ้นมาจังหวะนี้คิวสิวะเป็นน็อกไฮสกิมาแล้วก็
โอ้
double knock ไปโซลอซี่ซูบังสวนคิวสิวะขึ้นน็อกขึ้นมาครับ
ใช่ครับและลักษณะนะแผงหลังกำลังจะตามมาเติมให้ตามมาเติมให้ครับแต่ว่าจะมีใครยิงแจมาก็ไม่รู้หรือสุดจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่จากเมจิเขาจะตามมาช่วยหรือตามมาซ้ำย้ำเติมกันหรือเปล่าตรงนี้ซูบะโอ้อย่าสะกิดนะตองเคบอกอย่าสะกิดนะเดี๋ยวผมหันไปสวนให้ตรงนี้ BA แล้วไฟจ่อตรงปากประตูเข้ามาและยังไง อีวิลเพทิกยังไงคาบาวตรงนี้โตนตายมาก่อนแล้วเจนฟอร์สลากหนึ่งลากสองลากกระบาจะลากสามแม่แต่จะถูกเบาทิ้งกระสุนมันหมดโอ้โหแล้วไปยิงโดนติดโต๊ะจีสปอร์ตครับว่ามาคันเดียวระวังบึ้มระวังบึ้มโอ้โหแล้วรถสะบัดเนี่ย
โอ้ยโอ้ย นิดเดียว นิดเดียว เรียบ เรียบ
โอ้โหแล้วเนี่ยลากยาวมาเลยตรงนี้ไม่ได้ดิฟนะฮะโดนยิงล้อดุ้งมานะครับแล้วเป็นแองเจอร์อารีเอนนะฮะโอ้โห
ไม่แล้วมันยังเหลือตองเคไงเมื่อกี้ตองเคก็ตายช้าสุดด้วยนะโอ้โหของจริงนะฮะ top 4อะท่านผู้ชมฮะตอนนี้ครับดูแล้วออกมาจังหวะนี้เอจินบอดครับโอ้โหใครมาจากไหนไม่รู้กระสุนปริศนาฮะดูฮะยิงอย่างไวเอจินบอดไม่ได้ยิงไวนะฝัดยิงไวนะท่านผู้ชมครับเอ้า
What the hell โอ้โห แม่ เนี่ยบอกอ้าว โอ้นี่ก็ไวเกินนะคุณนี่แม่
อ๋อเป็นฝัดยิงมานะฮะตรงนี้เป็นฝัดที่ยิงมาครับ31 damage มาแต่ว่าช้อนหลังมาจังหวะนี้ยังไง
โอ้ เฮ้ย เลยป้ายครับผมเลยป้ายครับผมโอ้โหแต่คนยิงตรงนี้วิกฤตกว่าครับยิงเขาก่อนแต่ยิงไม่
เอ้า
น็อกได้ยังไงวะนะ
โอ้โห และอีไซด์เป็นน็อกใส่แนนมาครับแล้วฝัด โอ้ย
โอ้
AUG ครับฝัดนะฮะตรงนี้มาแทนตองเคเหมือนกันแล้วยังไงครับอินไซด์ปาระเบิดไฟมาโดนไป10โดนไป10แล้วไฟมาอีกลูกหนึ่งอ้อมหลังมาอีก10 เรียบร้อยครับฝัดเก็บคนสุดท้ายหรือเปล่า
โอ้ โอ้โดน โอ้โห
From the Future และเก็บไปแล้วครับและทัวร์โรโบครับเป็นน็อกใส่เอจินบอลซ้ำออกจากเกมมาอินไซด์เป็นน็อกใส่แนนครับแล้วก็ซ้ำออกจากเกมไปแล้วฝัดขึ้นมาเห็นแต่หัวขึ้นมายังได้อยู่และน่าจะเป็นตัวสุดท้ายครับแบบนี้ของ
ใช่ครับ โอ้ย
AA Angel Alliance ครับ
โอเคอาจจะมาเกมสุดท้ายครับแล้วมาแบบว่าดูฮะเด็ดขาดเหลือเกินมาแบบว่าไม่ทันตั้งตัวเลยครับฟิลลี่